สวัสดีครับพบกับรายการเล่นกี โอ้ยสไตล์เอลสไตล์ แหมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะ วันนี้พบกับรายการเล่นกีเหมือนเดิมมาวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเหมือนเดิมเลยรีวิว S.H.Figuarts แต่เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร อยู่นี่เอาใหม่เป็นตัวอะไรเป็นตัวนี้ ตัวนี้เลยโอ้โห เอ้ย Kamen Rider Black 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 <laughs> มา Kamen Rider Black นะฮะโอ้โห ผมไม่รู้ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงแต่ว่าก็ได้มือสองมาเราต้องแกะแล้วล่ะไปแกะมาเลยดีกว่าไปเลยไป โอเคครับมานี่เลยKamen Rider Black โอ้ยกินอิ่มว่ะ เรามารีวิว เหมือนเดิมฮะ ผมก็ต้องระวังเรื่องกล่องอีกต้องค่อยๆค่อยๆ แม่คมกริบเลยเหมือนจะเอาไปขายต่อ <laughs> ถอดออกมาแล้ว ข้างใน มีนี่ ใบประกอบ ก็ไม่มีอะไรมากฮะให้เปลี่ยนลูกเล่นมือมาส่วนสำหรับจุดขยับครับ body นี้เป็นยังไงแตกต่างกับตัวใหม่ไหม ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่ใช้ได้อยู่นะ มา โอ้โห detail มันนี่ช่างโหดร้ายทารุณซะเหลือเกินมา แต่ผมไม่ชอบตรงนี้เลยอะ ตรงนี้มันเก็บซ่อนจุดขยับไม่ได้ไม่เนียนอะตรงเนี้ยผมเสียวว่าพอแบบขยับไปขยับมาเนี่ยแม่งหลุดว่ะ ยืนแบบ ต้องเอาไว้ข้างหลังนู้นยืนแบบโชงชางอย่างงี้ได้อยู่นะจ๊ะ สวยงาม มาดูรายละเอียดของมันก่อนนะครับตั้งแต่ หน้าของมันเลยนะฮะ โอ้โห นี่แบบ detail แบบว่า ลงลึกนะลงลึกสุดยอดนะข้างหลังเนี่ย มีรอยแตกด้วยว่ะนี่ไง รอยแบบหนังปลิ หนังปลินะ แล้วก็มีหนังด้านในนี่เหมือนในเรื่องเลยที่แบบหนังแบบเหมือนทำไม่เสร็จอะ <laughs> ให้เลยดูหัวเข็มขัดก่อนนะฮะเทลสีเล็กสีน้อยเนี่ยมากันแบบว่าจัดเต็มเลยฮะแต่ผมว่า 2.0 น่ะน่าจะทำมาได้ ได้เฟี้ยวกว่านี้อ่ะส่วนดูลูกเล่นฮะลูกเล่นขาต้องบอกก่อนว่าขายังเป็นแบบเวอร์ชั่น 1.0 อยู่นะ เป็นอย่างนี้คือมันไม่ใช่แบบบอลที่เป็นกลมๆตรงนี้แล้วทำตรงกระโปรงมันเนี่ย ให้มันแบบเว้าเข้ามานะครับมันก็จะมาได้แค่นี้ ขาก็จะกางด้านข้างได้เยอะหน่อยด้านหน้าก็จะได้ประมาณนี้อย่าขืนมันนะฮะที่จริงมันก็ได้เยอะแหละแต่ว่าอย่าไปขืนมันนะฮะ เดี๋ยวมันจะอยู่กับเราไม่นาน ดูลูกเล่นแขนครับข้างในนี่มี2 layer นะฮะนี่มี2ชั้นนะครับสามารถแบบกระดกไอเนี่ยตรงเนี้ยเห็นตรงนี้ไหม พอเราบิดเข้ามาข้างในปุ๊บแหมมันจะเปิดตรงเนื้อด้านในออกมานะฮะ สุดยอดมากลูกเล่นไหล่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะเปิดตรงไหล่นี้ได้ เปิดตรงไหล่นี้ได้ฮะ เก็บมันก่อนปุ๊บแล้วก็แขนครับ แขน สองชั้นเหมือนกันว่ะโอเคนะตรงนี้1ตรงนี้2ได้ใช้ได้ฮะใช้ได้เลยต้องระวังเข่าหน่อยเข่าผมเริ่มงอแล้ว <laughs> เตรียมตัวบอกลา แล้วก็ข้อมือเหมือนเดิมครับ นี่เดี๋ยวถอดออกให้ดู เป็นโบจอยโอเค มาเมื่อกี้ขาเรายังดูไม่ทั่วนะฮะ ขามีเข่าฮะมีส่วนเข่า ขยักได้2ขยักเหมือนกันตีนนี่แปะไปที่ตูดได้เลยเห็นนะ แล้วก็นี่ครับปลายเท้าสามารถบิดเข้ามาได้ว่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ คือ part มือที่ให้มาด้วยนี่เราดู มีอีกทั้งหมด4คู่ถ้าไม่รวมมือกำที่ให้มากับตัวนะครับถ้ารวมมือกำที่ให้มากับตัวนี้เป็น5คู่ด้วยกันโอเคเดี๋ยวเราไปจัดท่าเล่นกันเลยไปเลย
โอ้โห โอ้โหโคตรเมคเลย <laughs> นะสำหรับตัวนี้นะฮะโอ้โห <laughs> รู้สึกใจแป้วๆอยู่เหมือนกันนะอ่ะสำหรับมดเก่าเนี่ยผมว่า detail อะไรเนี่ย ก็โอเคแหละในระดับหนึ่งนะฮะนะอ่ะสรุปคะแนนกันเลยดีกว่านะครับคะแนนของเรานะฮะตัวชิ้นงานนะครับมันถือว่าค่อนข้างทำได้ดีเลยนะรอยยับรอยอะไรเนี่ยแบบ โหสุดยอดมากนะฮะผมให้เลยแล้วกันนะ7คะแนนฮะซึ่งว่าด้วยการจับงานเนี่ยผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เรื่องการซ่อนจุดขยับอะไรอย่างนี้ด้วยนะอ่ะมาความยากในการประกอบไม่ยากเลยฮะแค่คุณเปลี่ยนมือเท่านั้นไม่ยากจริงๆฮะสำหรับตัวนี้คุณเล่นได้นะครับแต่ว่าระวังเรื่องจอยเหมือนเดิมเลยนะฮะระวังเรื่องจอยอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวมันจะหักเอานะฮะความสวยงามนะฮะส่วนความสวยงามเนี่ยผมเนี่ยให้เลย8ละกัน8คะแนน มันทำไมถึงได้8คือ ผมลองมองแบบลองให้คุณมองแบบกว้างๆดูนะฮะลองมองกว้างๆดูนะครับคือมดเก่ากับมดใหม่มดใหม่ที่จะมี detail ที่ลึกซึ้งกว่ามดเก่านะครับมดเก่าเนี่ยจะมีความเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมาความเป็นความเรียวของตัวชิ้นงานเนี่ยมันสุดๆฮะผมก็เลยให้8ด้วยความเหมือนนะแต่ว่า หน้ามันยังดูบักซีเดออยู่หน่อยๆ <laughs> โอเคส่วนคะแนนรวมนะฮะสรุปคะแนนรวมทุกอย่างในวันนี้เลยผมให้ 7.5 ไปเลย7.5 โอ้โหที่ให้ 7.5 นี่มีเหตุผลนะคือว่าไม่ใช่เพราะความชอบส่วนตัวหรืออะไรนะฮะที่ให้ 7.5 เนี่ยคือว่า มันยังเล่นไม่พอดีมือเท่าไหร่มันยังดูอ้อนแอนอรชรอยู่นะมันยังไม่ซ่อนจุดขยับดูแขนมันก็ได้เนี่ยนะก็จะเห็นเลยว่าแขนเนี่ยมันไม่ได้ซ่อนอะไรเลยนะฮะ ก็เลยเอาไปเลย 7.5 มาโอเคนะครับสำหรับ Kamen Rider Black วันนี้ก็โอ้โหสุดยอดนะเล่นกันได้คุ้มมือดีนะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมบอกก่อนว่า rate ราคาช่วงนี้ตัวนี้กำลังโอเคเลยสามารถซื้อเล่นกันได้นะครับแล้วก็หาไม่ยากเท่าไหร่นะครับสามารถติดต่อได้เช่นกันครับผมนี่เลยทอยทอยแถมแถมยาฮูขายของอีกแล้วนะจ๊ะอ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ Kamen Rider Black ขอลากันไปก่อนขอฝากกด Subscribe และกดติดตามช่องเล่นกี๋ ให้ด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ